สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เจอกับครูอาภรณ์เทพทุ่งหลวงอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าวันนี้นะคะครูจะพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลงนะคะเอาดูนะคะมีอะไรบ้าง เอามาดูวัฒนธรรมนะคะหมายถึง แบบแผนในการดำเนินชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเราเรียกว่าวัฒนธรรมเอาดูต่อค่ะ ทีนี้มาดูความสำคัญของวัฒนธรรมนะคะ อ่าวัฒนธรรมเนี้ยเป็นความเจริญงอกงามของคนไทยเรานะคะอ้าวดูในรูปเห็นไหมฮะอ้าวต่อไปค่ะลูก อ่าและก็เป็นมรดกที่สืบทอดต่อต่อกันมาช้านานนะคะต่อไปค่ะ เป็นแบบแผนการดำเนินชีวิตของคนไทยนะคะ เป็นรากฐานของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ต่อไปเป็นความภาคภูมิใจ ของคนในชาตินะคะ เอาเนี่ยเหมือนโขนเนี่ยนะเป็นความภาคภูมิใจของเราโขนนี้ก็ขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วนะคะลูกเอาดูต่อค่ะ มาดูประเภทของวัฒนธรรมนะคะ วัฒนธรรมเนี่ยเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะคะมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งวัฒนธรรมทางวัตถุก็คือเป็นสิ่งของเราสามารถจับต้องได้นะคะ อ้าวนะคะต่อไปวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุนะคะอ้าวที่ไม่ใช่วัตถุอ้าวดูค่ะ ทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรม นะคะวัฒนธรรมมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลานะคะอ้าวมีอะไรบ้างคะดู ยานพาหนะนะคะ อ่าเมื่อก่อนเราขี่เกวียนขี่ควายกันเดี๋ยวนี้เป็นไงคะอ้าวเนี่ยในอดีตอ่าเราใช้เกวียนใช่ไหม เอามาดูปัจจุบันอ่าเราใช้รถยนต์แล้วใช่ไหมฮะ เอาต่อไปดูค่ะ การสื่อสาร เมื่อก่อนเวลาเราจะไปไหนมาไหนเราต้องเดินบอกกันใช่ไหม เอาอดีตอ่าเขียนจดหมาย ปัจจุบันเป็นไง อ่าเราใช้โทรศัพท์แล้วใช่ไหม อ่าอยู่ต่างประเทศห้านาทีเราก็สามารถติดต่อกันได้แล้วนะ อ่าเทคโนโลยีมันเจริญนะคะเอาต่อไปค่ะ ที่อยู่อาศัยอ่าเป็นยังไงคะ อดีตนะเราเป็นบ้านไม้ใช่ไหมหลังคามุงจากเอาปัจจุบันดูค่ะ อ่าเป็นบ้านตึกสวยงามแล้วใช่ไหมฮะ เอาต่อไปดูค่ะ ผลของการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมอ้าวเป็นไงคะเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วมีอะไรเกิดขึ้น อ้าวเส้นทางคมนาคมมีคุณภาพขึ้นนะคะ อ้าวดูถนนหนทางเจริญรุ่งเรืองนะ รถราก็ ทันสมัยขึ้นนะคะเอาดูค่ะ อ้าวการสื่อสารโทรคมนาคมนะเราก็สื่อสารกันได้รวดเร็วขึ้นนะคะ อ้าวต่อไปการพัฒนาด้านการศึกษาเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคะรวดเร็วอย่างไรมาดูค่ะ อ้าวเห็นไหมการเรียนหนังสือ นะเดี๋ยวนี้เราเรียนทางอะไร เรียนออนไลน์ใช่ไหมฮะอ่าเรียนออนไลน์การใช้โทรศัพท์ใช้ คอมพิวเตอร์ในการเรียนนะคะอ้าวต่อไปค่ะ อ่าการรับข้อมูลข่าวสารก็รับได้รวดเร็วนะคะ ต่อไปค่ะ อ่าสังคมมีความเป็นสากลมากขึ้นนะเราสามารถสื่อสารกับต่างชาติได้สื่อสารทั่วโลกได้นะฮะเอาดูค่ะ พัฒนาด้านประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะเดี๋ยวนี้เป็นการค้าขายแบบออนไลน์นะ เดี๋ยวนี้เจริญรุ่งเรืองนะสะดวกสบาย ต่อไปค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวทางการดำรงรักษาวัฒนธรรมไทย นะคะอันที่หนึ่งศึกษาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย อ้าวต่อไป สนับสนุนสินค้าที่แสดงถึงวัฒนธรรมไทย ต่อไปเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้เป็นที่เผยแพร่หลายนะคะ ต่อไปเลือกรับวัฒนธรรมสากลที่ ดีมาประยุกต์อย่างเหมาะสมนะคะ อ้าวข้อสองมาแล้วนะคะดูมีส่วนร่วมรักษาโบราณวัตถุโบราณสถาน และก็ส่งเสริมเยาวชนไทยให้เห็นคุณค่าในวัฒนธรรมนะคะอ้าวต่อไปดูค่ะ ทีนี้มาดูประโยชน์และคุณค่าทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอ้าวมีอะไรคะ อันแรกเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละสมัยนะแต่ละสมัยนี่แตกต่างกันนะ ต่อไปค่ะ ช่วยเกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมนะคะ ต่อไปเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ในการประพฤติปฏิบัตินะคะต่อไปค่ะ เป็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมเช่นการไหว้การกราบนะคะเอาต่อไปดูอีกค่ะ ต่อไปมาดูความแตกต่างด้านภาษา ภาษานี่ก็เป็นวัฒนธรรมนะคะ เราจะมีความแตกต่างกันด้านภาษานะคะ แตกต่างอย่างไร นะคะ มาดูค่ะ เอาเช่นคำว่ามะละกอนะคะ มะละกอ คนในท้องถิ่นภาคกลางนะภาคกลาง ภาคกลางนี้เป็นเขาใช้เป็นภาษาราชการนะคะ ภาษาภาคกลางนะคะ ใช้ภาษากลางเป็นภาษาราชการ เหมือนมะละกอ คนในภาคกลางจะใช้เรียกว่ามะละกอ แต่คนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะคะ จะเรียกว่ามะกุงนะคะ คนภาคเหนือจะเรียกว่าบักก๋วยแตงบักก๋วยแตนนะคะ ขอโทษด้วยนะถ้าออกเสียงผิดนะคะ ภาคใต้จะเรียกว่าอะไรลูกหลกกออ่าภาคใต้เราหลกกออ่าโอเคนะคะ ต่อไปค่ะ อ่าฝรั่ง ฝรั่งนะคะ ฝรั่ง อ้าว คนภาคกลางจะเรียกว่าฝรั่ง ตะวันออกเฉียงเหนือจะเรียกว่าหมากสีดา ภาคเหนือจะเรียกว่ามักก๋วยแก้วมักก๋วยแก้ว ภาคใต้เราเรียกอะไรคะชมพู่เออชมพู่ของเราเนี่ยนะก็คือฝรั่งนั่นเองนะ เอาต่อไปดูค่ะ ต่อไปสับปะรดนะคะสับปะรด คนภาคกลางจะเรียกสับปะรดว่าสับปะรด คนภาคเหนือจะเรียกว่าหมากนัด นะคะคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือโทษทีภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะจะเรียกว่าหมากนัด ภาคเหนือจะเรียกว่ามะขะนัด ภาคใต้เราเรียกว่าอะไรคะหยานัด หยานัดเออนะคะเอาดูต่อค่ะ เอาน้อยนานะคะน้อยนา น้อยนาคนในภาคกลางจะเรียกว่าน้อยนา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเรียกว่ามะเคียบ มะเคียบนะคะภาคเหนือจะเรียกว่ามะน้อยแน่มะนอแน่เออ ภาคใต้จะเรียกว่าอะไรคะหน่อยหน้า เอ่อหน่อยหน้าเอ่อภาคใต้เรานะคะเอาดูต่อค่ะ เอาทีนี้ความแตกต่างด้านศาสนาวัฒนธรรมทางศาสนาเราก็มีทีนี้แตกต่างอย่างไรมาดูนะคะ อ้าวคนเราบางคนนับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะ บางคนนับถือศาสนาอิสลาม บางคนนับถือศาสนาคริสต์ แต่ศาสนาทุกศาสนาเป็นอย่างไรคะลูกสอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้นนะคะไม่ว่าศาสนาไหนนะสอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้นนะคะลูกต่อไปดูค่ะ ต่อไปความแตกต่างด้านการแต่งกายอ้าวแต่งกายเป็นไงคะดู อ้าวนี่ของภาคเหนือนะคะมาอ่อนช้อยสวยงามเลย อ้าวนี่ภาคใต้นะคะภาคใต้เราจะใช้ผ้า ผ้าอะไรสรงปาเต๊ะอ่านะคะต่อไป ภาคกลางนะคะ ต่อไปนี่ภาคไหนเอ่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อ่าการแต่งกายเราแตกต่างกันแต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะไม่ว่าภาคไหนเราก็คือคนไทยนะคะ เอาดูต่อค่ะ ทีนี้แตกต่างทางด้านการละเล่นพื้นเมือง การละเล่นพื้นเมืองนี้เราก็มีความแตกต่างกันนะภาคเหนือ ก็จะมีการตีกลองสะบัดชัยนะคะอ่าเป็นอย่างนี้นะคะ อ้าวต่อไปดูค่ะ อ้าวนี่ตีกลองสะบัดชัยภาคออกเฉียงเหนือเมื่อกี้ที่ผ่านมานะสลับผิดหน่อยหนึ่งลูกขอโทษด้วยเมื่อกี้นะตีไอ้ไอ้นี่คือตีกลองสะบัดชัยนะคะเมื่อกี้นั่นคือ การแสดงโปงลางนะคะขอโทษด้วยค่ะลูก อ้าวดูต่อค่ะ ไอ้นี้การรำมโนรา การรำมโนราภาคไหนคะลูก ภาคไหนเอ่ยภาคใต้นะคะมโนรานี่ของภาคใต้เรานะคะ ต่อไปการแสดงโขนโขนภาคไหนเอ่ย โขนภาคไหนเอ่ยครูไม่ขึ้นให้น้องไว้น้องทายโขนภาคกลางนะคะเอาดูต่อค่ะ ทีนี้มาดูความแตกต่างทางด้านอาหารนะคะด้านอาหารมีอะไรบ้าง นี่ของภาคเหนืออ่ามันคืออะไรเอ่ย อ่านี่ไส้อั่วนี่ของภาคกลางนะคะภาคกลางก็คือ ต้มยำกุ้งนะคะ เอาดูต่อนะคะอันนี้ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมันคืออะไรคะลูก มันคือ ลาบนะคะ อันนี้ของภาคใต้ภาคใต้ก็คือแกงอะไรคะนี่ แกงไตปลานะคะอ้าวนี่เห็นไหมฮะวัฒนธรรมแต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมันจะแตกต่างกันมันขึ้นอยู่กับอะไรคะ มันขึ้นอยู่กับลักษณะทางภูมิประเทศภูมิอากาศนะคะทำให้ วัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่นเนี่ยแตกต่างกันนะคะอ้าว ทีนี้มาดูนะคะแนวทางการรักษาวัฒนธรรมของกลุ่มคน นะในสังคมไทยนะวัฒนธรรม ทุกวัฒนธรรมของไทยเป็นสิ่งที่ดีนะคะเราควรรักษาไว้ให้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะอ้าวเราควรทำอย่างไรมาดูค่ะ อันที่หนึ่งนะคะ ศึกษาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของกลุ่มคนต่างๆในสังคมไทย ต่อไปช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมให้คงอยู่ต่อไปนะคะ ต่อไปเผยแพร่วัฒนธรรมในกลุ่มของตนนะคะ ต่อไปค่ะ จัดกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมในกลุ่มของตนนะคะเอานี่คือแนวทางการรักษานะคะเอาวันนี้นะคะเอาผิดพลาดประการใดคุณครูขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเอาครั้งต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะเอาวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเอานะคะและครั้งต่อไปเราจะเจอกันใหม่นะคะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ